สวัสดีค่ะ สวนป้าทิพย์ค่ะ วันนี้ป้าทิพย์จะมา พามาชม บอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์ก ต้นเล็กค่ะ แล้วก็ ต้นที่ใหญ่แล้วนะคะ สวยเนาะ เรามาดูต้นเล็กกันนะคะ ลักษณะใบของต้นเล็กนะคะ จะมีปลายแหลม กระดูกเป็นสีแดง นะคะ สีแดงพร่าบ้างนะคะ แล้วตรงใบ ของต้นเล็กก็จะยังเป็นลายจุดสีขาวอยู่นะคะ ใบจะแหลมเล็กนะคะ ลำต้นก็จะออกเป็นสีแดงค่ะ อันนี้ เป็นไม้ที่แยกกอมานะคะ ชัดไหมเนาะ เป็นไม้ที่แยกกอมาค่ะ มาเปรียบเทียบกับต้นที่ใหญ่แล้วนะคะ โตแล้ว ลักษณะใบของเขา จะมีกระดูกสีชมพูนะคะ ตรงสะดือก็จะเป็นสีแดงแบบพร่านะคะ ส่วนอันนี้ กระดูกออกข้างๆนั้น จะเป็น สีแดงพาดลงมาพื้นใบก็จะเป็น ลายจุดสีขาวอมชมพูนะคะ ต้นนี้ป้าทิพย์ ปลูกมา2 เดือนกว่าค่ะ ตอนได้มาก็ต้นโตแล้วนะคะ มีแค่ใบเดียวนะคะ อันนี้คือใบที่สอง ใบเขาก็จะแตกต่างกันนิดนึงเมื่อมีอายุนะคะ ต้นเมื่อกี้ใบเมื่อกี้นะคะ เป็น ใบล่าสุดที่น้อง เขาออกมานะคะ ยังไม่กัดสีเต็มที่ อันนี้คือใบก่อนหน้าใบเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะเริ่มออกชมพูนิดๆแล้วค่ะ ส่วนอันนี้คือใบแรกที่ป้าทิพย์ได้มานะคะ เขาเริ่มจางและสูงวัยแล้วนะคะ <laughs> ก็เริ่มจะสีซีดๆแต่มาครั้งแรกที่ได้มาสีชมพูสดมากค่ะ เดี๋ยวป้าทิพย์จะเอารูปให้ดูนะคะ ที่ป้าทิพย์เคยถ่ายเอาไว้นะคะ สวยค่ะ ดูใกล้ๆแล้วใบเขาสวยมาก เขายังไม่กัดสีเต็มที่ เดี๋ยวอันกัดสีเต็มที่ป้าทิพย์จะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ดูลำต้นเขานะคะ ขออภัยค่ะ ก้านใบค่ะ จะเป็นออกสีแดงค่ะ แดงอมชมพูหรือแดงน้ำตาลนะคะ มาดูหลังใบเขานะคะ โอ้กระดูกใบก็จะเป็นสีแดงออกชมพูเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ค่ะ ใบนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าทิพย์จะยกต้นเล็กให้ดูเพื่อเปรียบเทียบนะคะ เห็นไหมคะ ต้นเล็กเขายังไม่กัดสี พอต้นใหญ่ก็เริ่มจะกัดสี ช่วงนี้บอน เจ้ากรุงเดนมาร์กไม่ค่อยแพงนะ ป้าทิพย์ว่าน่าจะอยู่ที่หลักร้อย 120 ถึง 250 น่าจะไม่เกินนี้ถ้าเป็นแค่ต้นเดียวนะคะ แต่ถ้าฟอร์มกอก็อาจจะ แพงอยู่มั้งคะป้าทิพย์ก็ ไม่เคยไปสำรวจตลาดส่วนมากจะเป็นไม้อื่นๆแล้ว เจ้ากรุงเดนมาร์กก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ตามร้านต้นไม้อะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ให้ชมความแตกต่างของ บอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กต้นเล็ก นะคะ กับ บอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กต้นโตเต็มวัยพร้อมจะกัดสีเต็มๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ